ได้ไหมไม่รู้ นั่งเปิดช่องได้ไหม ตอนนี้นะคะ ออมสินอยู่ที่ปีนังนะคะ ซึ่งเราได้เดินทางกันนั่งรถไฟจากหาดใหญ่แบบมาปะดังนะคะ แล้วก็นั่ง เอ่อ เค ที เอ็ม ต่อนะคะ จากปะดังมาบัตเตอร์เวิร์ธ แล้วก็นั่งเฟอร์รี่ต่อ คือช่องนี้จะไม่ได้แบบรีวิวอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ถ้าเหมือนต้องการแบบความรู้หรือว่าเอ่อวิธีมานะคะ ที่ที่แบบชัดเจนนะคะ แนะนำให้ไปตามช่องนี้นะคะ ตะบี้ตะบันทราเวลนะคะ อันนี้เขาทำไว้ละเอียดเลย ส่วนช่องนี้นะคะ ทำตามอารมณ์ ทำตามใจฉันค่ะ
เริ่มต้นการเดินทางนะคะ เรานั่งรถไฟจากหาดใหญ่ไปปาดังเบซาร์นะคะ คนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเราออกจากบ้านกันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ เมื่อถึงสถานีรถไฟก็วิ่งกันเลยทีเดียวค่ะ เกือบจะไม่ทันนะคะ เกือบตกรถไฟแล้ว หลังจากเข้าปาดังเบซาร์ฝั่งมาเลเซียนะคะ ก็จะมีการจับพาสปอร์ตค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ซื้อตั๋วนะคะ เค ที เอ็ม ราคาตั๋วอยู่ที่ สิบจุดสามห้า ริงกิตต่อคนนะคะ ถ้าอยากทราบราคาไทยก็คือคูณ เจ็ดจุดแปด เข้าไปได้เลยค่ะ ซึ่งระยะเวลานะคะ จากปาดังเบซาร์ไปบัตเตอร์เวิร์ธเราใช้เวลา สอง ชั่วโมงค่ะ เราก็จะนั่งกันยาวๆเลยนะคะ ซึ่งเบาะก็จะสบายมากนะคะ แอร์ฉ่ำเลยค่ะ เริ่มเข้ามาเลกันแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างทางนะคะ นั่งไปเรื่อยๆ ฝนก็เริ่มเทลงมาแล้วค่ะ อันนี้ถึงสถานีบัตเตอร์เวิร์ธเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปทางเชื่อมนะคะ จะไปขึ้นเฟอร์รี่ต่อค่ะ แล้วก็เฟอร์รี่นะคะ จะไม่รับเงินสดนะคะ เราก็ใช้เป็น credit card ได้เลยนะคะ
ตกคนละหนึ่งริงกิตเท่านั้นค่ะ
หลังจากนั้นเราก็นั่งรถเมล์ต่อนะคะ หนึ่งจุดสี่ ริงกิตค่ะ ซึ่งทุกสายก็จะไปคอมตานะคะ เพราะโรงแรมเราอยู่แถวคอมตาค่ะ
ทุกคนเราถึงคอมต้าแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักเลย ก็เลยนั่งกินขนมปังอยู่ นี่โรงแรมของเรา โอ้ย ช่องนู้นเสียงดังว่ะ ช่องเนี้ยเสียงดังอ่ะ <laughs> ช่องเนี้ยค่ะ อันนี้คือแบบจะติดห้างเลยนะคะ ห้องก็จะเล็กๆนิดนึงแต่ความสะอาดนี่คือสุดๆ แล้วก็บริการดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ ลูกของเราวันนี้เปียกฝนนะคะ มาถึงปีนังก็คือเปียกเลยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
แล้วเราก็เดินทางต่อไปห้างเกอร์นี่กันค่ะ ด้วยรถเมล์เหมือนเดิมนะคะ หนึ่งจุดสี่ ริงกิต ซึ่งจะบอกว่าถ้าเราเช็คสายรถเมล์ดีๆนะคะ จะประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลยค่ะ มากกว่าการนั่งแกร็บนะคะ เพราะว่าถูกมากๆ
อันนี้ก็ถึงเกอร์นี่พลาซ่าแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนนะคะ
หลังจากที่แบบ นั่งรถเมล์มานะคะ ก็จะแวะกินข้าว เหมาะกับบรรยากาศแบบฝนตกมากนะคะ อันนี้จะเป็นซุป ซุปอะไรนะคะ ซุปขิงเหรอ
ซุปขิงมีเนื้อหมูนะฮะแล้วก็มีเป็นปลาทอด
อ่าซุปขิง แล้วก็ปลาทอดอันนี้ยังยังไม่ครบนะคะ ยังมีอีก แต่เราหิวแล้ว อ่า ครบแล้ว อันจะเป็นแกงกะหรี่ฟิชบอล เสร็จแล้วเราจำจำ <laughs> เสร็จแล้วเราก็นะ พูดอะไรวะเนี่ย เสร็จแล้วเรากำลังเดินกลับโรงแรมนะคะ ประมาณแปดร้อยเมตร ฝนก็ยังปรอยๆอยู่ ทุเรียนใหญ่มาก
ทุเรียนทุเรียน
ไม่แต่โรงแรมเราเขามีกฎว่าห้ามกินทุเรียนในโรงแรม
แล้วเอากลับโรงแรมไม่ได้นะเพราะว่า
กินไม่หมดแน่เลยอะ หลังจากที่ทานอาหารเช้าแล้วนะคะ ก็มาเดิน หาร้านน้ำผลไม้ ร้านน้ำปั่น เดินแบบสบายมากอะ เมื่อวานมาวันแรกก็คือฝนตกนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกแล้ว อากาศดีเป็นใจให้เรา มาต่อกันด้วยร้านนี้ หลังจากที่ออกมาจากร้านแบบแคมปิ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารอรถเมล์ อันนี้จะเป็นแบบ feel กิมหยงอะแก ตอนนี้เราอยู่ที่เก๊กลกซีแล้วนะคะ เรานั่งรถเมล์ป้าย สองศูนย์สี่มาสองริงกิต จากแบบจากแถวคอมต้า
เลี้ยงเต่าไหมทำบุญไหมทำบุญนะเต่า
อุ้ยเตา อุ้ย เยอะมาก ซื้อผักบุ้งมาทำบุญนะคะ ช่อละ สองริงกิต เอาไปผัดผักไม่ เอาไปไปให้เต่า <laughs> แกงเต่าน่ารักมากเลย เราไม่มาประมาณแปดปีเนาะพี่เนาะ แปดปีอะค่ะ ดูน้องสิคะ โอ้ปลาเต็มเลย
เด็ดเหมือนกับอ่าใส่สุกี้นะฮะ
ไม่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ โอ้โห เต็มเลย นี่เรากำลังเดินขึ้นไป
All local must eat and
ขึ้นไปที่เกกลกซี แล้วก็จะเจอแบบนักท่องเที่ยวแบบประมาณเนี้ยเดินไปกับเรา ชอบปีนังอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเดินไปไหนก็จะแบบ เจอแบบ นักท่องเที่ยว อย่างนี้เรานั่งกระเช้ามาข้างบนแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ คือของจริงใหญ่มากแล้วก็งดงามมากๆเลย นั่งกระเช้านะคะ ถ้าขึ้นลงอ่ะคนละประมาณหก หกริงกิต บรรยากาศดีมากเลย นี่คือวิวแบบ ปีนังจากบนเกกลุกซีนะคะ
อันนี้เราวาร์ปกันมาที่ร้านพี่สาวเลยนะคะ ที่มิดแลนด์ค่ะ
เราอยู่กับร้านพี่แล้วนะคะ อยู่ที่มิดแลนด์ อันนี้คือเมนูของร้านพี่นะคะ มันจะมีเป็นข้าวเป็นเซตด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นเซต ต่างๆ เป็นตามสั่ง อาหารจานเดียวก็มีนะคะ แล้วก็ มีเป็นไอศครีมด้วยนะคะ coconut ไอศครีม ก็มี mango การบูน การบูนนี่ก็คือแบบยำมะม่วง แล้วก็ ส้มตำ แล้วเราก็มี ปีนัง to หาดใหญ่ แบบรถคิวรถตู้ด้วยนะคะ มีหมดเลยนะคะ เราไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่โควิดนะคะ มาอีกทีก็ คือร้านมันก็เปลี่ยนไปเยอะ แต่ก่อน Body Cove จะอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงที่หอนาฬิกา นี่ก็เป็น ป้าย Little India นะคะ เพิ่งนั่งรถเมล์หนึ่งศูนย์หนึ่งมาจากมิดแลนด์มาลง Little India หนึ่งจุดสี่ ริงกิตเหมือนเดิม แล้วฝนก็ตกเหมือนเดิมนะคะ แต่เราก็ไม่หวั่น การมาเที่ยวอ่ะ ฝนตกเหลืออะไรเป็นเรื่องปกตินะคะ เราอย่า เราอย่าซีเรียสไปนะ แผนอะไรที่แบบวางไว้อะ ถ้ามันผิดแผนก็ให้มันเป็น เอ่อ adventure ให้มันเป็นแบบประสบการณ์ของแต่ละทริปนะคะ ฝนตกเราก็อ่ะเดินเรื่อยๆกางร่มไป วันที่สามนะคะ มากินอาหารเช้า
วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ซึ่งเราจะมากันแค่ สาม วัน สอง คืนค่ะ เนื่องจากมีวันหยุดประมาณเท่านี้นะคะ ก็เลยมาประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ก็ไม่ได้ไกลมากแล้วก็เซฟเงินด้วยค่ะ แล้วก็ปีนังเป็นเมืองที่น่ารักนะคะ มีหลายวัฒนธรรมหลายศาสนานะคะ ให้เราได้มาสัมผัส ถ้าวันไหนที่เรารู้สึกเหนื่อยกับงานนะคะ แนะนำให้ออกไปเที่ยวค่ะ ทำให้เราได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้ผ่อนคลายด้วยนะคะ แล้วเราจะมีไฟนะคะ มีแรงกลับมาทำงานเพิ่มขึ้นเยอะแน่นอนค่ะ เชื่อออมสินเถอะ แล้วเราก็เจอคาเฟ่แล้วนะคะ ชื่อว่า Naflo ค่ะ ซึ่งเป็นร้านขายกาแฟนะคะ เบเกอรี่ และก็ยังรับจัดเวิร์กช็อปนะคะ การจัดดอกไม้ด้วยค่ะ แล้วก็ร้านนี้น่ารักมากๆ ตกแต่งน่ารักมากๆนะคะ
บรรยากาศในร้าน อันนี้คือเรามาแบบเขาเพิ่งเปิดเลยนะคะ ยังไม่มีใครอยู่ในร้านเลย เพราะว่าจริงๆจากที่ plan ไว้นะคะ เราจะไปท่าเรือกัน สิบเอ็ดโมงอ่ะ อันนี้มันมีเวลาเหลือก็เลยมาแวะคาเฟ่เล่นๆนะคะ
เพราะว่าร้านนี้อยู่หลังโรงแรมเลย
มาแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นอะไรนะคะ มัทฉะใช่ไหม แล้วก็อันนี้จะเป็น oat milk oat milk latte แล้วก็เขามี มีการ์ดแล้วก็ดอกกุหลาบเราเอากลับได้ด้วย น่ารักมาก
คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งก่อนกลับ ชื่อ จะอยู่แถว ปีนัง street art เลย อะไร คุณถ่ายอะไร อันนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราออกจากที่เนี่ยเราก็จะไปต่อที่ท่าเรือแหละ นี่นาซิลามะของโปรด
แล้วก็
แล้วเราก็ขึ้นเฟอร์รี่กลับกันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองคำนวณค่าใช้จ่ายให้ดูคร่าวๆนะคะ อันนี้จะลองคำนวณเป็นรายบุคคลให้นะคะ ก็คือลองหารสองหมดเลย อันนี้ค่าโรงแรมเราคืนละ หนึ่งพัน นะคะ สองคืน สองพัน ก็ตกคนละ หนึ่งพัน ค่าเดินทางไปกลับนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้รวมค่าเดินทางระหว่างเที่ยวด้วยนะ ค่าอาหารทั้งหมดเราทานไป หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ และเราแลกเงินมา สี่พัน บาทนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกของฝากแล้วก็ช้อปปิ้งค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ มาปีนังแค่ สี่พัน บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีตังค์เหลือกลับบ้านด้วยนะคะ See you next trip นะคะทุกคน